สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูกุหลาบนะคะ รินปลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกุหลาบสีเหลือง แต่รินไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ เพราะว่ากุหลาบมันมีหลายพันธุ์มากเลยค่ะ สีเหลือง ก็อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงอันนี้จะออกแบบดอกเยอะมาก เดี๋ยวมันจะเลื้อยขึ้นไปเป็นพุ่มเลยค่ะ ดูดิคะ ดู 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 ดูไอเนี่ยค่ะ ดูดอกมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันเพิ่งจะเริ่มออกมันจะเป็นช่อใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะออกแบบ เยอะมาก แค่ช่อเดียวนะคะ เป็นกี่ดอกเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ดอก สิบห้าดอก โอ้เยอะนะคะ แค่ช่อเดียว เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้ สีขาวนะคะ นี่ค่ะ สีขาว ดอกมันจะใหญ่ เดี๋ยวรอดูบาน เดี๋ยวรินก็จะให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้เพิ่งจะเอามาปลูกได้ประมาณ อ่า อาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวรินก็จะกลับไทยละ กลัวมันจะตายมากเลย อันนี้ก็จะออกเป็นช่อเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ สีแดง มันก็จะเลื้อยขึ้นไปเนี่ยค่ะ เป็นเลื้อยที่ เอ่อ ไม้เนี่ยค่ะ ดูค่ะ คือดอกจะเยอะมาก
You show all your ass for car come here. Relax.
อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ดอกจะเยอะมาก ดูสิคะ เนี่ยค่ะ ดอกเบลอเลย ดอกจะเยอะมาก อันนี้มันโรยแล้วค่ะ สีแดงนี่มันโรยแล้ว อันนี้ก็สีแดงเหมือนกัน นี่ค่ะสีชมพูต้นจะเล็กหน่อยแต่แบบออกดอกเยอะนะคะ ดูค่ะ หกดอก นี่กำลังออกอีกดอกหนึ่ง น่ารักมากเลย นี่อ่ะสองอาทิตย์แล้วนะคะ ยังไม่โรยเลย น่ารัก ก็อันนี้สีแดงค่ะ แต่อันนี้ไม่เลื้อยนะคะ ต้นมันจะสูงอย่างเดียว เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้สีโอรส ยังไม่มีดอกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดอกมะลิของที่นี่กันนะคะ อันนี้ไม่ใช่มะลินะคะ เดี๋ยว อันนี้มัน <laughs> ลินไม่รู้ว่ามันดอกอะไร มันขึ้นทุกปีค่ะเนี่ยค่ะ สีเหลือง จะเยอะมาก ดูค่ะ ดู จะขึ้นเป็นช่อทั้งต้นเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะให้ดู เนี่ยค่ะนี่ อันนี้ต้นหนึ่ง มันจะเป็นช่อใหญ่ๆ แล้วมันก็จะสูงขึ้นอีกนะคะ แล้วมันก็จะแตกออกอีกเป็นช่ออีก เยอะมากๆค่ะ สวยงามค่ะ ขึ้นรอบบ้านเลยค่ะ หน้าข้างบ้านก็มี เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะคะ อันนี้รูเรนรอน ก็ออกดอกไปโรยไปหมดละ เดี๋ยวรอมันออกดอกอีกรอบนึงค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะออกขึ้นรอบเลยข้างนอกรั้วก็มีนะคะ เยอะมาก อ๋อเนี่ยค่ะ ที่จะให้ให้ดูอ่ะ บางต้นมันจะออกแตกออกมาเป็นช่ออย่างนี้ นี่ค่ะ สีเหลืองสวยมากค่ะ บางต้นมันก็จะสูงอย่างเดียว อันนี้มันแตกออกมาเป็นช่อๆ ไม่มีกลิ่นหอม เดี๋ยวเราไปดูดอกอื่นกันบ้างนะคะ นอกรั้วก็มี นี่ค่ะมะลิค่ะ มะลิของเมืองนอกก็สวยนะคะ ดอกสวยมาก อันนี้ตัดแบบตัดกิ่งไปเยอะมากอะค่ะ ที่มันเป็นต่อๆข้างล่างเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันแบบต้นมันใหญ่มาก มัน มันแบบ มันรอบไปหมดเลย เดินไม่สะดวกก็เลยตัดออก แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ออกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ แต่มันไม่มีกลิ่นหอมนะคะ มะลิของที่นี่ มันจะน่าจะเป็นบางพันธุ์ค่ะ บางพันธุ์ก็มีกลิ่นหอม แต่ชอบมันออกแบบ มันออกเยอะมาก มันออกเป็นพุ่ม สวยงามมากค่ะ ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก ต้นใหญ่ เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะคะ นู่นอีกต้นหนึ่งเบ้อเร่อเลย นี่สวยไหมคะ จัดเองนะคะเนี่ย สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นมะลิอีกต้นหนึ่ง มันมาขึ้นตรงนี้อีกต้นหนึ่ง แต่ต้นยังเล็กอยู่ค่ะ แล้วก็กุหลาบ อันนี้เป็นเป็นกุหลาบ อืม อายุมันแบบนานมากแล้วอะ ดอกมันไม่ได้เป็นซ้อนกันเหมือนดอกที่รินโชว์ไปรอบที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นดอก ดอกเล็กๆ ก็สวยดีนะคะ น่ารักดี ดูค่ะ ดอกมันน่ารักดี อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะออก มันจะออกเป็นพุ่มเลยนะคะ มันจะสูงขึ้นแล้วก็ออกดอกสีเหลืองทั้งต้นเลยค่ะ สวย แต่รินก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ